นี่คือประเทศไทย ที่กำลังมุ่งไปสู่จุดหมาย เพื่อพัฒนาให้เรายิ่งใหญ่ แต่จะไปถึงตรงนั้นได้ยังไง แต่เราไม่เช็คสภาพเลย
ประเทศไทยก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่หากต้องเดินทางไกลก็ต้องมีการเช็คสภาพและตรวจสอบทิศทางอยู่เสมอ เพื่อให้เครื่องยนต์และทุกๆส่วนทำงานได้อย่างราบรื่น และเพื่อให้เราได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์กำลังมุ่งไปสู่ทิศทางใด การมีระบบที่ช่วยในการตรวจสอบเครื่องยนต์และช่วยในการตรวจสอบว่าเราไปในทิศทางที่ถูกต้องนั้นเรียกว่าความรับผิดรับชอบประชาชนนั้นมีสิทธิ์และหน้าที่ในการเรียกร้องการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพจากรัฐบาล เพราะรัฐบาลถูกเลือกมาโดยประชาชนและให้บริการโดยใช้เงินของประชาชน การมีความรับผิดรับชอบเริ่มต้นโดยการเล็งเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานผู้ออกนโยบาย จนก่อให้เกิดคำถามสำคัญ2คำถาม คำถามแรก ประชาชนจะสามารถส่งต่อความคิดและความเห็นให้รัฐบาลได้ยินได้อย่างไร และคำถามที่2คือ พวกเขาจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ว่าเป็นไปตามที่พวกเขาต้องการหรือไม่ได้อย่างไร หรืออีกนัยหนึ่งเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดรับชอบได้ก็ต่อเมื่อ 1. ประชาชนช่วยกันตรวจสอบว่ารัฐบาลได้พามอเตอร์ไซค์ประเทศไทยไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ โดยการแสดงออกทางความคิดและความต้องการให้รัฐบาลได้รับรู้ และ 2. เมื่อประชาชนมีข้อมูลและเครื่องมือในการตรวจสอบเครื่องยนต์ หรือประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของรัฐบาลนั่นเองซึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักเสมอคือ ความรับผิดรับชอบ ต้องใช้การมีส่วนร่วมจากทั้งฝ่ายประชาชนและรัฐบาลเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เมื่อประชาชนและรัฐบาลทำงานร่วมกันส่งเสริมความรับผิดรับชอบแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ของเราก็จะมุ่งไปข้างหน้าอย่างราบรื่น และพาไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้อย่างแน่นอน